สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออดร้อย V หนึ่ง นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้า ไม่ได้ชักชวนการลงทุนอย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ อี พี ที่ศูนย์นะ กับเกม Extocium นะ เกม เอ็น เอฟ ที นะ Play to Earn นะ ก็อันนี้เป็น เชน BSC นะ เกมนี้ก็เปิดมาประมาณสัก เกือบเกือบปีแล้วนะ แต่ว่าผมเห็นหลายรอบแล้วก็เกมอันนี้ค่อนข้างสนุกเลยนะ อ่าเล่นบนมือถือนะ แต่ว่าบางคนก็ใช้โปรแกรมเล่นบนคอมก็ได้นะ แต่ว่าผมคอมผมค่อนข้างช้า ผมก็จะเล่นบนมือถือเหมือนกันนะ อันนี้ Extocium ก็มีคนดาวน์โหลดเนี่ย ห้าหมื่นคนนะ เกมแบบหืมค่อนข้างแบบน่าเล่นเลยนะ เกมเขานะ ตึ๊ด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  นะไปดูกัน นี่ก็จะมีแบบทวิตตรงทวิตเตอร์มีอัปเดตนี่อัปเดตมาเก้าชั่วโมงที่แล้วนะ ก็จะมีกิจกรรมก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งนะรู้สึกเกมนี้จะมาจากเกาหลีหรือเปล่านะ ไม่มั่นใจนะอ่ะ จะเป็นภาพบรรยากาศภายในเกมค่อนข้างดูแล้วแบบโอ้โหเพลินมากนะเกมนี้นะ เฮ้ยมันมันใช่เลยแฮะ ปั๊บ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 เกมนี้ผมชอบเกมที่ใช้แบบว่าสเต็ปส่วนตัวความสามารถนะเกมที่แบบยืนเฉยๆแล้วไล่ละไล่รายละเอียดเกมนี้ค่อนข้างเยอะนะ แล้วสามารถขายแบบของเป็นอ่าภายในเกมได้ด้วยนะอ่าอันนี้ก็ ผมอันนี้ผมก็ดูเกมนี้เมื่อสามเดือนที่แล้วนะ แต่ว่าผมก็ตอนนั้นผมก็ยังไม่ค่อยพร้อมที่จะทำพวกเอ่อบนมือถือนะ เพราะว่า มันก็หลายสิ่งหลายอย่างนะ อ่ะก็ตอนนี้ก็โอ้โหแบบผมไปลองดูรีวิวดูดูแล้วหลายหลายรอบแล้วดูคลิปคลิปที่คนเขาลงแล้วเออผมก็ว่ามันโอเคในเกมนี้มันมันลากมอนได้ทำฟาร์มได้อะไรเงี้ยแล้วก็มีหลายระบบโอ้โหเกมแบบ มันมันมันโคตรอ่ะมันโคตรแต่เกมนี้นะ ดูทรงแล้ว โอ้ยมีหมูด้วยไอ้พวกนี้อันนี้ก็ก็ โอ้บอสบอสบอส แต่เกมเดี๋ยวนี้ก็แนวอย่างนี้สนุกเยอะนะฮะแต่ว่าอยากจะลองกลับมาเล่นแบบจริงๆจังๆสักหนึ่งเกมนะนะ แต่ต้องลองเล่นดูว่ามันจะเป็นเหมือนที่เราคิดหรือเปล่านะเพราะบางทีที่เราเห็นรีวิวเห็นอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่สนุกนะก็หวังว่าจะเป็นเกมที่สนุกนะเกมนี้นะ อ่าเกม Extocium นะเกม เอ็น เอฟ ที P to Earn นะ เกมสร้างได้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะ